สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เราอยู่ใน ARK Survival ดี แอล ซี ใหม่นั่นก็คือ
Scorched Earth นะครับผม
เย
โอ้เคค่ะ ก็วันนี้อยู่กับพี่กับ typegame
จ๊ะเอ๋
ฮัลโหล
<laughs>
แม่งขอนะพวก
แล้วก็วันนี้อยู่กับพี่คิดนะคะ คนเดิมเพิ่มเติมคือคีไม่ออก
เด็กแงบ
โอ้ยอะไรวะเสียงดังวะเฮ้ยฮะ
<laughs> ใจเย็นๆดิอย่าเพิ่งทะเลาะ
พี่จะไฟเหรอ
เสียงดัง
กัน
จะไฟเหรอฮะ ลองเปล่า
เดี๋ยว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 
เสียงดัง
กูกู
เสียงดังพี่เสียงดัง
กู กู
เสียงดัง
เหรอเสียงดัง
เราตอนนี้นะคะ
จะเสียงดัง
เอาเอาเอา
เราก็
จะเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะมาดูความชุด
ดัง
<laughs> มีคนตายไปแล้วหนึ่งคน
กูจะบอกว่ากูกางเกงแตกพี่กูยังไม่ได้พูดอะไรต่อเลยแล้วกูก็หลับไป
ทำไมต้องนอนให้ท่าพี่ก๊อฟอย่างนี้
คิด
กูไม่อยากให้
คิดเป็นไรอะคิด
แม่งพี่โคตรเกย์แตก
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนพี่คิดจะหัวแตกนะ
คิด
หัวแตกดิ แต่กางเกงแตก เออ
อุ้ย
โอ้โหมึง ปลุกกูกัน
โอ้โห นี่พี่ก๊อฟถอยถอยถอยเอามั่งเอามั่ง
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอามาคืออะไร
เอามั่งอะไรเหรอ
เอามาคืออะไรวะ
ถอยหน่อยถอยหน่อย เดี๋ยวนะแป๊บนึงไปกดตรงนี้ทำไมวะ
เอามาคือ เอามาคืออะไรวะ
อ่าเราอยู่ตรงนี้ โอเค
โอ้โหโอ้โหไอ้น็อต บ้าบอ
แต่ละคนแม่โคตรรักคิด
แต่ละคน
โอเคปะเราวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรกินแป๊บนึง
วันนะเดี๋ยว
ไม่ใช่ละ อ๋อมันเหมือนช็อกโกแลตนะรู้สึก
ไม่ใช่
เออดูดูมันกลมๆอ่ะพี่
ใช่เหมือนช็อกเหมือน
โอ้โห
ไอ้สดจากกล่องเลยเฮ้ย
กลิ่นนี่ลิ่มเลยเนี่ย
ไล่
ไป
นั่นมันเออ
จะไปไหน
จะเออ
วันนี้เราจะไปไหนกันดีฮะ
อืม
ผมว่าไปทางนู้นดีกว่าพี่
อู้หูยอู้หูยอู้
อืม
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะตัดภาพไปให้ทุกๆคนได้ไปดูเกี่ยวกับบ้านที่เราสร้างกันไว้มาเนิ่นนานแสนนานคิดว่ามันจะใหญ่โตแค่ไหนกัน
โอ้จะ อือหือ
เอาละค่ะตอนนี้เราได้พบกับพลังงานบางอย่าง
อาจจะ
ไม่ใช่พลังงานอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมฆเมฆโอ้ฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไม่ใช่ละ มาเป็นเส้นเลยเดี๋ยวก่อนเข้าบ้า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 น
ไม่ไม่มาอยู่ฝั่งนู้นไม่ได้อยู่ทางเรา
ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงนะคะนี่คือบ้านของเราเองหลังคายังไม่มี
แม่งโดนผ่าดีๆนี่เอง พักก่อนพักก่อน
เป็น ที่รับสัญญาณฮะ
ต้อง
เข้าบ้าน
ต้องให้น้องๆทำความเข้าใจว่าบ้านเรา นะคะเป็นแบบสไตล์อินดี้
ใช่เราต้องการตื่นนอนมาเราต้องการรับแสงแดดนะฮะเขาบอก
อินดี้
โอ้โห
แสงแดดตอนเช้ามีวิตามินดี
ไม่ อินดี้หรือว่ามีกิน
เออว่ะพวกนี้ผ่าน
เออไอ้บ้า
บ่มีกิน
โอ้โห
คือแบบว่าสถานการณ์ช่วงนี้ค่อนข้างเปลือยเปล่า
ฮะเบื่อ
เดี๋ยว
นะคะ
เปล่า
เดี๋ยวอันนี้
เสื้อผ้าพี่ก๊อฟยังไม่มีใส่เลย
มีแค่กางเกงตัวเดียว
เกงเกงแตกแล้วพี่เนี่ย
เราก็โอ้โหเนี่ยมีช็อกโกแลตก้อนเบลเลอร์ให้กินแล้วนะคะวันนี้
เรามีสัตว์เลี้ยงของเรา
What the fuck
เนี่ยช็อกโกแลต pick up ได้ด้วยนะพี่ลองมาจับดู
pick up ได้ด้วย
ไม่กูจะไม่ยุ่งกับช็อกโกแลตก้อนนั้นเว้ย
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟมึงดูพี่คิดเดิน
อันนี้คือการฟาร์มมุมแมลงแบบเรียบน้ำนะ
เมื่อกี้กูคาซ่อมของเยอะ
อุ้ย
อะรถ
โอ้โหเนื้อ
พี่เนี่ย
เออ
ค่อยๆไล่มา
ช็อกโกแลต pick up ได้ลองดู
pick up อะ pick up อะ
มึงกินกันเลยสองคนแบ่งกันคนละครึ่งมา อุ้ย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 
เฮ้ย
โอเคค่ะเราจะหนีคนพวกโรคจิตสองคนนี้
เฮ้ยเดี๋ยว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 รถรถรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถ
โอเคเรียกหน่อยเรียกหน่อยรถเรียกหน่อยเรียกหน่อยเร็วเร็วเรียกไปเร็วเจ๊รถเรียกไปเร็วเร็วเรียกไปเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งกูยังไม่ได้ขึ้นเลย ไม่ได้ขึ้นเลย
กดเจ๊กดเจ๊เร็วรถกดเจ๊ เออโอ้โห
<laughs> ทำไม
พี่ก๊อฟขึ้นไปทำไม
ไปเลยไป
ว่ามันต้องแย่งกันด้วย
อ้าวไม่ไปอ่ะลูก
ก็วันนี้นะคะ เราจับ
โอ้โอ
สัตว์ประหลาดมาได้สอ้งตัว
นี่ดูความสามารถ
โอ้โห หน้าจอกูสั่นดิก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 เลย
เป็นกูยืนบน
เฮ้ยเอ้ยสั่นสั่นสั่นยังไงนะพี่
หางเลยนะ
ดิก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  ดิกดิก
ไป
<laughs>
ดิก
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เอ้ยลวงอ้าวแกกูเด็ก
สวัสดีมากร้อนไป
โอเคไปเลย วิ่ง
รับกู
ก็ทำอะไร
เราจับสัตว์มาได้สองตัวนะคะเฮ้ยตัวนี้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 ตัว
ก่อน เอ้าเอ้า
ยอดไปเลย
นี้ตัวนี้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่
เอา เอาเอาเอาทำอะไรวะน่ะ
อะไรทำอะไรอ่ะ
นี่นี่ อืออืออือ
โอ้ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะโอ้
เป็นโคตรหล่อเลย
อุ้ยโอ้โห
สั่นไปหมดเลย
อ้าวกูร่วงอุ้ยโอ้โห
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยโอ้โหปิ้วโอ้โหปิ้วโอ้โห
โคตรโหด
โอ้ตายเลยอ่ะ
อยู่ภายในใจเป็นเหมือนร้านคำเลย
บ้าไม่ตายก็แปลกแล้วมึงดูตัวดิแค่เนี้ย
เออมันปลิว ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
เนี่ย ตัวมันแค่เนี้ย
รถ
อุ้ย
ตัวมันเล็กนิดเดียวเอง
คือจริงๆบรรยากาศอันนี้ไม่ควรออกมาเดินเล่นนะ
เออกูขึ้นไม่ได้
ใช่
ไว้หน้าเดินเล่นสุดๆแล้วเนี่ยบรรยากาศอย่างเงี้ย
เออ
หน้าหน้าแบบว่า
น่านอนอยู่กับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่ก๊อฟ
<laughs>
กูเข้าใจนะมุกที่มึงเล่นเมื่อกี้ หน้าแบบว่า
น่าแบบว่าคืออะไรวะ
โอเคค่ะวันนี้เราจะ
โคตรเกลียดแตก
บุกโลกผจญพุยกัน
ใคร
ไทย
ไม่มีใครไม่มีใครเรียกอะไรไปเลยเหรอ
ไป
ไม่ไม่พี่ก๊อฟเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูก่อน
ไปเลยพี่
เฮ้ยไอ้โดน มืองอน
ไปแล้วไปแล้ว
นั่งลงโอเค
โอเคได้เฮ้ยอ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โห
ก๊อฟเบรกเบรกก่อนเบรกก่อน
ไปแล้วโอ้ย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 ฟ้าแลบแถวนี้ว่ะ
ก๊อฟเบรกก่อนเบรกก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
เดี๋ยว พี่เขาว่าเวลาเดินอ่ะอย่าอยู่ที่สูง
โอ้ย ฮะ
แต่เวลาเดินอยู่ที่สูงเหรอ
ไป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 
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
มาแล้ว
โอ้ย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 
เตอเตอ
อุ้ยอุ้ย
ลมแรงโอ้
เตอ โคตรโคตร
อ่ะอันนี้ไม่ใช่ลมแล้วนะ
โคตรความหล่อ
ลมแรงจังเลย
<laughs> พี่คิดมึงไปทำอะไรก็ข้างหางมัน
เขาเรียกบินเกาะปีกเกาะ
มาตามมาตามมา
เกาะปีกอุ้ย เอ
ลูกๆทั้งหลาย
๊ เป็นแนวคนจริงนะเว้ยอยู่ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยรถ ตัวนี้ไง
<laughs> ฮะ
อะไร
เฮ้ยแมลงตดแตก
มาอะไรตดแต่
นะฮะ โดนเรียก โอ้ย
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
ตกฮะตอนนี้ช่วงตอนนี้
<coughs>
frame rate กระตุกเพราะว่า monster โอ้ยจะ
อื มโอ้
โอ้โหตดแตกเต็มหน้ากูเลย
โอ้ยโอ้เหม็นเหม็น โอ้กระตุกเลย
กลิ่นนี้ไล่ตามไมค์ผ่าน
โอ้โห
ฟังเข้าสู่
พี่พี่ดูพี่ดูล่างซ้ายมันมันขึ้นว่าขมคอ
ขมคอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขมคอ
โอ้ยใครที่
จะไปไหนดี
อุ้ยอุ้ย
วันนี้เดี๋ยวไกด์นำทัวร์เอง
พี่มันตด
นั่นน่ะจุดสีแดงอะพี่
มันตดปุ๊บ frame rate ผมตกปั๊บ
ได้ได้ได้
โอ้มันตดทีเขียวไปทางหน้าจอเลยอะ
ถ้าเจอเสือเจอเจอเสือเจอตัวอะไรนี่เตรียมเพ่นได้เลยนะ
เออ เสือเสือต้องหนีหาจระเข้นี่
เกรงว่าเกรงว่าแบบนี้จะไม่มีจระเข้อะดิ
เฮ้ยไม่มีคนคุยกับกูเลย
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันโชกเลือดเลยวะ มันต้องมีอะไรในกอไผ่โอ้โหหมาป่า
ว้าว
เอาแล้วครับวันนี้เราก็เจอหมาป่าเราต้องตีโค้ง
แต่ตอนเนี้ยกูมึนมากเลยพี่ แล้วรถอยู่ไหน
ทำไมรถมัน
โอ้ไม่ต้องโค้งเลยมันมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูอยู่นี่
เอ้ย อุ้ย
อุ้ย
เรา
อุ้ย
อุ้ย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 รุนแรงรุนแรงอุ้ยเอ้า
โอ้ยหมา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 
มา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 
เอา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 
มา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 ตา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 
มามาตาม มาตามที่คิดแล้วค่ะน้องๆตอนนี้
ตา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 ต
โอ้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  โอ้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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
ดื้อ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  ดื้อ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 เราจะยืนให้กำลังใจพี่ๆเขาอยู่ข้างบนนะ
โอ้
อ้าวพี่
คะ
ยเกือบตาย
มันไปแล้ว
พาราซอเกือบตายอ่ะโดนไปเมื่อกี้
เดี๋ยวช่วยสั่งคว้าให้เธอให้ตายไหม
เอ้ยไม่เอาไม่เป็นไร
จะช่วยไปให้
พี่คนเราจะตายก็ตายเลย
อย่าใจเย็นอย่าไปแช่งมัน
โอเค
โอ้ยต้องนับไอ้ต้องอัพ
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
อัพเลือดนะ
<laughs> เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ใครทำอะไรอีก
เห็นนะเว้ย
ใส่ damage เข้าไปแล้วจะตีแรง
ทำแล้ว เจ็ด
นี่จิงโจ้นี่หว่า
ห้า yeah
โอ้โจโจ
อยากได้จิงโจ้เรามาจับจิงโจ้กันเถอะ
เออให้กูขึ้นก่อนได้ไหมอ่ะ
เนาะความหล่อนี่คืออะไรฮะ อะไรพี่
ให้กูขึ้นก่อน
ไม่ไม่พี่อย่าขึ้น
เนี่ยจิงโจ้เนี่ยจิงโจ้จิงโจ้
จิงโจ้
ยิงโจ้เลยเราให้กูขึ้นก่อน
จิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำ
จิงโจ้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันเป็นขึ้นข้างบนวะ
จิงโจ้
ระวังมันโดนโดนมันต่อยนะเว้ยจิงโจ้แม่งต่อยนะ
มันต่อยแรงวะวันเนี้ย
พี่จิงโจ้หรือผึ้ง
แล้วมันเป็นที่อะไรเกิดกูเดีย ตอมหน้าตอมหลังเดี๋ยวเถอะ
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
อยากลองดูไหมล่ะอยากลองดูไหมล่ะ
อะไรพี่
อยาก
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่นะพี่ตีกันไฟกันบอ
อ๋อเหรออ๋อเออจิงโจ้ดิจิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้ อุ้ยโดนแล้วหนึ่งที
จิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำคือ
โอ้ยวิ่งหนีเว้ยจิงโจ้วิ่งหนีแล้ว
เฮ้ยจิงโจ้วิ่งหนีอุ้ยตัวนั้นมันไปแล้วอะ
จิงโจ้วิ่งหนีจิงโจ้ตามแล้วตามแล้วตามแล้ว
มันไปแล้วอ่ะกูว่าตายแน่นอน <laughs> รถเขาไม่ต้องเลี้ยงแล้ว
โอ้โหเดี๋ยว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  ลูกอย่าเก๋าลูก
อุ้ยโอ้โห โคตรเก่าอะเป็นไงล่ะ
เก๋าไม่เก๋าในกระเป๋ามีปืน
อุ้ย อืมจิงโจ้
โอ้โห
เอ้ย
จิงโจ้เร็วๆรีบให้มันเป็นลมรีบเป็นลม
ตานตานตานพี่ตานตานตานเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
ตายไม
โอ้ย่โคตรเถื่อนไอตัวห่านี่
ไม
โหดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว่เดี๋ยวพี่คิด
ฮะ
<laughs> นั่นมึงเสียใจ
อะไร
เอาเอาเอา
เหรอ
ไม
เอาเนื้อ
่
เอาเนื้อใหญ่เลย
ไม่
นี่มึงเสียใจจริงเหรอวะ
ไม่อดอยาก ไม่อดอยากแล้ว
ไม่อดแดก
ไม่อดอยาก คืออะไรวะ
แม่งเอ้ย
อารมณ์อารมณ์แบบไม่อดอยากนะ
นี่นี่ต้นอะไรเดี๋ยวต้นไม้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยว หา
ต้นมากาม
หาวูดก่อน
วูด
วูดที่อยู่ใน Toy Story อ่ะเป็นนายอำเภอ
นั่นวูดดี้
นั่นมันวูดดี้ เกิดเกิดมา
อ๋อ
น้องคนไหนตามทันก็นั่น
คุยอ่ะ
ถ้าวูดดี้นี่ต้องเข้าห้องน้ำอย่างเร่งด่วนเลยนะ
นั่นปวดขี้
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยเนาะ
ได้อยู่
เออ
ได้อยู่
มีมีใครจะเล่นต่อไหมคะ
ไม่มีละหมดหมดมุก
พอแล้ว ปล่อยผ่าน
อ้าวตายหา
มันวิ่งไวเดี๋ยวไว้โดน
โอ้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 
รู้เลยว่าอัพอะไร
<laughs> ก็ จะบอกน้องๆนะคะว่าพวกพี่เป็นสายวิ่งกัน
เออพี่กับพี่โรถเนี่ย
แต่กูนี่ไม่ได้สายวิ่ง
ไม่ไม่คือพี่พี่ก๊อฟเป็นสายแท้งค่ะแต่ว่าพี่เป็นสายวิ่งส่วนพี่คิดนี่จะเป็นสายธนูอยู่ไกลๆนะ
เฮ้ยสายธนูพี่ก๊อฟ
คอยยิงยาสลบอะไรเงี้ย
ไม่ไม่คือเราเดินเล่นเว้ย
เฮ้ยเอ้า ตัวนี้
เอาเบอร์รี่หมด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถรถจะเลี้ยง
ตัวนี้ตัวนี้
เบอร์รี่หมด
นี่ไงจะจะจับอยู่เนี่ย
เอาขวางกูอีก
เอ้า
จะยิงจะปะ เออ
เอ้ย
เฮ้ยเออตรงนี้มีน้ำนี่หว่า
รถ
มึงทำอะไรกันอยู่สองคนวะ
โอ้ไม่น่าเลยนี่เนี่ยนี่
เดี๋ยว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 นี่นี่คือมึงไม่น่าเลยเหรอ
นี่ นี่แน่ เสียใจฮือ
เสียใจบ้านเอง
เสียใจ อะไรวะ
เสียใจเสียใจมันฆ่าตาย
เอ
สำหรับน้องๆที่กำลัง
อ นิ่งแล้วพายุ
อยากตัดสินใจซื้อ ดี แอล ซี นะคะ พี่จะบอกว่าเขาทำดีมากนะ
ใช่
คือ อุ๊ย อ้าว เนี่ยทำดีมากเลยเนี่ย ขี้แตกเลย
ไม่ไม่อันนั้นปกติ
คือหนึ่ง
อุ้ย
ตามมา
เกมนี้ ดี แอล ซี มาใหม่ก็คือจะเป็นลักษณะแบบว่ามีพายุทรายและพายุฝนนะคะ ประมาณนี้
ใช่ครับ
ถ้าเล่นคนเดียวคือลำบากพี่บอกแค่นี้แหละ
คือถ้า ใช่อุ้ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ย
<laughs>
แต่เล่นเล่นหลายคนก็ลำบากนะ มีไอ้คิดอยู่อย่างเงี้ย
ไม่พี่จะเอา
อันนี้ไม่รู้จะช่วยยังไงจริงๆค่ะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
กูมันไม่มีคนสนใจกูไปดีกว่าเฮ้ยแรปเตอร์อยู่ไหนวะแรปเตอร์ไปไหนนี่มากินกูที
อยู่ไหน <laughs>
<laughs> พี่ทุกๆชีวิตมีค่ายกเว้นชีวิตมึง
กูเบื่อกับโลกนี้ อ้าวแรปเตอร์อยู่ไหน
ฮะ <laughs>
แม่งจะช่วยกูก็ไม่ช่วยเลยนะเอง
น่าสงสารแม่งจริง ไม่มีใครรักเลย
เออพี่ผมมันเสียใจ
โอ้ยถ้ามีมันคงไม่โสดนะปัจจุบันตอนนี้
โอ้รถมึงพูดอย่างนี้โคตรแทงใจดำกูเลย
โอ้โหเจ็บ เจ็บ
อ่า
รถมึงอยู่ไหนนี่มาให้กูตี
อยู่ไหน
เอ้ยอยู่ไหน
หัวสักที
นี้ด้วยนะ
อยู่ไหนกันน่ะ พวกพี่
ก็จะบอกว่าต้นกระบองเพชรนะคะ คือสามารถตีแล้วก็เอามากินได้ด้วย
อ๋อมันอยู่แถวต้นกระบองเพชรพี่
โอ้โห ทั่วทั้งแมป
โอ้โห แป๊บนึง มึงบอกอยู่แถวต้นกระบองเพชร
เอ้ยเดี๋ยวผมก็หามันไม่เจอแล้วเนี่ย
<laughs>
ทั่วทั้งแมปอะ
เออ
จริงๆ
รถมึงอยู่ไหน
รถอยู่ไหนอะ
ต้นไม้พังนี่ไงพี่
ไหนวะไม้พัง
ต้นไม้พังไหนวะ
ไหนวะ
ทำไม ทำไมแค่นี้หากันไม่เจอ
หากันไม่เจอจริงๆเนี่ย
ไม่เจอ
ไหนวะไม่เจอจริง
ไม่ไม่พี่ต้องออกเสียงให้มันถูก
อ๋อ
หากันไม่เจอ
เจอแล้วเจอแล้วละ
ไหนอะ
พี่ต้องออกเสียงให้ถูกไงต้องหา
เนี่ยมันกำลัง
ว้ายว้ายโกเลมโกเลม
อุ้ยโกเลมพี่โกเลมโกเลมแล้วเราก็หากันโอ้
ช่วยด้วยเออ
อ้าว
โหย
อ้าว
ต่อหน้าต่อตาใจฉันและใจเธอ
<laughs>
พี่ต่อหน้าต่อตาใจฉันและใจเธอ
ไอ้รถ
มึง มึงเข้าใจคำว่าเฮ้ยพี่โกเลมช่วยด้วยแอะอะ
ใจตายก็ไม่บอกกัน
โกเลมมันสปอนอย่างนี้เลยเหรอเอาเอาแล้วมันก็ไปนอนใหม่เฮ้ยพี่มันเป็นหินซ่อนเว้ย
ใช่ใช่ใช่มันสปอนอย่างนี้เลย
ใช่
เนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นหินธรรมดาเหมือนที่เราขุดแล้วเว้ย
ใช่ ไอ้เหี้ย น้องๆคะ
โอ้
อย่าซื้อ ดี แอล ซี เลย
<laughs>
ไม่ไม่พูด
นี่ไง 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 เจอแล้ว
ไหนเห็นยัง
เจอสัตว์เลี้ยง เจอสัตว์เลี้ยง อ้าว
กระถือ
วิ่งตาม อ้าว
ยิงมาหากูนี่
เองเองมาแถวเนินอ่ะมันเป็นทางเหมือนตรงภูเขามันเป็น
เออกู
ไปเลย
ทางขึ้น
กูเกลียดมันมากเลย กูจะไปเก็บของ กูเก็บของโกเลมแม่ง คือมันปาหินอัดใส่เขา เขาร้องแอะเลยอะ
ลองแอะ
น้องแอะ
<laughs> ลองแอะ
แอะคาราบาว
พี่ พี่ก๊อฟตามเข้ามาเว้ย เขาจะพาพี่ไปล้างแค้นมัน ไอ้เหี้ยสัตว์กูตายหมดอะ
ฮะล้างล้างแค้นหรือล้างแค้นหรือตายไปกับมึง
งั้นกูขอเป็นตากล้องดูเฉยๆนะ เราจะตายไปพร้อมกันพี่
โอ้ยโอ้ย
เออเร็วเร็วเร็ว
หมายถึงพี่กับมันนะ
ตรงนี้เปล่าวะเนี่ย
เอ้าแล้วมึงจะวิ่งวนทำไมวะ
โรถรถเห็นพี่ยังไง กระโดดอยู่กระโดดอยู่
<laughs>
ไม่เห็นน่ะ
มึง มึงตีให้ต้นไม้มันพังดีกว่าไหมพี่
เออ
ต้นไม้เหรอเดี๋ยวหาต้นไม้ให้แป๊บนึง
เนี่ยแหละข้างหน้านี่แหละมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
โอ้ยพี่ก๊อฟไม่อย่า <laughs> อย่าวิ่งตัดหน้าเลย
ตอนนี้อยู่แถวข้างล่าง
ไม่ได้วิ่งตัดนะ ก็วิ่งตามมึงเนี่ย เจอยังเนี่ย
เดี๋ยวเห็นยังตรงต้นไม้เนี่ย
ไม่เห็นน่ะ
ไหนวะ
กำลังขุดอยู่ <laughs> กำลังตีอยู่
อ๋อ นี่ไง ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้
เห็นยังเห็นยัง
ขึ้นไปข้างบนพี่ก๊อฟ
ยัง ยังไม่เห็นแป๊บนึง
ทำไมมึงไม่เอาสัตว์ให้กูขี่วะฮะ
กูขี้เกียจวิ่งตาม
โอ้แต่ละคน
ลงมา
มึงรักน้องมากเลยพี่
อ่ะเนี่ยมึงขี่ไปแล้วมันก็วิ่งหนีกูเนี่ย
เอา เอาพี่ก็ขึ้นสิเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงดิ
มา
ลีลาจริง
อ่ะเดี๋ยวไป
ตรงหางมาตรงไอ้หางลูกตุ้มอ่ะ
เร็วโอ้โหเวียนหัวกูโอ้โหโอ้โห
โอ้ยกูกูวิ่งมาได้
โอ้โหแม่ง
คือกูไปหาต้นไม้มาตรงไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยจะ ข้างหน้ามีประเด็นเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งสาย
จอดจากโกเลมก็จะมี
แม่งสายซะแบบ
โอ้โห
โอ้ย ต่อจากโกเลมกูว่าไปไปไม่รอดหรอรถ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> จากโกเลมก็มีหมาป่า
ตรงนี้ปะวะ คุ้นๆ
โอ้โอ้ โอ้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 ล่วงล่วงล่วง กูล่วง
นี่เลย ตรงนี้แน่เลย
กูล่วงแล้ว
อยู่ภายในใจหน้ารถพี่อยู่ข้างหลังเองอ่ะ
อุ้ยนี่ไง
อ้าว
นี่ไง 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 โอ้โห
โอ้โอ้โห
เราไปดูกันครับผมว่าใครจะตายกันจังหวะนี้รู้
อย่าได้ไหมโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จังหวะนี้บอกเลยว่าใครตาย
โอ้ยตัดอ้ายมึงเข้าไปทำไม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยนั่น
โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้ว
โอ้ย
รถ
เว้ย
โอ้ย โอ
กูใช้เวลาจับโคตรหลายวันเลย
้ย โอ้
เฮ้ยพี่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 เดี๋ยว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 
ย โอ้ย
เฮ้ยมันตามมันตามอ่ะมันตามรถเหรอ
โอ้โหยิงยิง
พี่มันนี่คือความสามารถแต่มันตัวใหญ่
โอ้ย
โอ้โห
กว่าเดิม
กูยิงเข้าไหมเนี่ย
นี่ไม่ความเข้าหรอ้ก
โอ ย
โอ้โห
เฮ้ย holy holy shit holy shit
โอ้
โอ้
ย
holy shit
โห
ไม่ ไม่ โอ้โห
holy shit พี่ก๊อฟ
กูบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถมารับพี่หน่อยเดี๋ยว
รับเหี้ยอะไรนั่งในคนเดียว
ขึ้น
กูไปละไม่ไป
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวขึ้นหลังเดี๋ยวขึ้นหลัง โอ้ชิบหายละชิบหายละ
พวกพวกมึง
โอ
อุ้ย้
ย
พวกมึงแม่ง
คลิปแรกก็คือการสอนจับโกเลมค่ะ
พ่อโกเลมเหรอ
ไม่ ว่าคลิปคลิปแรกเราไม่ใช่การสอนจับโกเลมนะมาให้โกเลมฆ่า
ไม่ไม่ ตัวมันใหญ่ชิบหายเลยนะพี่
เออแล้ว แล้วกูไม่รู้ว่าต้องวิ่งไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
รถอยู่ไหน พี่ออกมาแล้วเนี่ย
เออ
เอ้ย เอ้า อ๋อ มันอยู่ตรงไหนก็คือตรงนั้นเลยนี่หว่า
เหรอไม่เองเองอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออ
แต่มันโยนหินได้ไง
ไม่ มันลง มันลงไปข้างล่างแล้วอะ
ไหนรถอยู่ตรงไหนวะ
นี่ไง อยู่นี่ นี่
อ๋อเห็นแล้วแล้ว
โกเลมนะคะ จะมีจุดบอดก็คือมันสามารถ ปาหินได้ก็จริง แต่ว่ามันก็ทำลายหินที่อยู่ข้างหน้าเราไม่ได้นะ ซึ่งมันก็จะเป็นวิธีที่ทำให้มันสลบได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช
เราก็จะแอบตรงหินตรงนี้นะคะ
่
แล้วค่อยๆหยอดลูกดอกใส่หน้ามัน ซึ่งกู
แต่
ก็
ไม่มี
แต่แต่มีใครเห็นศพกูบ้างไหม
ไม่ประเด็นอ่ะ ก็ถ้าเกิดสมมติเขาบัก
<laughs>
<laughs> อันนี้กูไม่รู้แล้วพี่
ศพกูอยู่ไหนวะ
มัน มันหายไปกับสายลมแล้วอะพี่
มันอยู่ข้างล่างนี่ตรงนี้ใช่ไหมรถ
พี่ควายตายอะ
จำได้ว่าตีพรุบ
รถจ๋า
กระเด็น
มันอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม
แถวนี้เนาะตัวเล็กเนาะ
แม่งเอ้ย
ตัวเล็กไหนวะ
ไปกับพี่อีมไว้ไม่เกี่ยวมึงมันหายไปไหนวะศพ
มากันสามคนนะคะ
พี่
แต่พี่ก๊อฟคุยกับแฟนเขาคิดดูก็เออ
มันไปกับเท้าธุลีก็คิดดูแล้วกัน
ไอ้แมลงพวกนี้น้องๆสามารถกด E
เออ
อุ้ยเจ้าจะเป็นอะไรกันเคียบอ่ะ
เก็บ น้ำเก็บอะไรจากมันได้นะคะ
โอ้โห
เอาเคียบมาหรอ
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
อยู่ภายในใจไม่หนึ่งล้านคำ
พี่พี่ ระวังระวัง
ขอให้ได้ฟังไม่ได้สักคำรถ
โอ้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 เก็บของเรียบร้อยแล้ว
รถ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 เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งให้กูขึ้นก่อน
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
รถรถไอ้รถไอ้บ้าบอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนทำลาย
เฮ้ย เฮ้ย
อยากก็ช่วยได้โปรดรับกูก่อน
โอ้โห
ไม่
คือกูดวงสวยมากเว้ยกูเดินมาเจอไอ้ตัวหาเนี่ยเซนส์ survival กูใช้กับ
แล้วมึงก็ตาย
ดี แอล ซี เกมนี้ไม่ได้
ไอ้คิดมา
โอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
โหปะละโหยอย่าไป
โอ้โห
กูเป็นไรกูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้อง
โอ้ไม่ถึงอ่ะ
มีภายในใจเฮ้ย
เฮ้ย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 มันมาพี่ก๊อฟมันมา
มันเดินขึ้นมา
ขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมากูสับตีนแตกก่อนมัน
มาดิมาดิ
มาไม่มามันมาไม่เป็นโอ้โห
มาดิ
รถรถ
มาด
มึงมีแค่
รถพี่อย่าเราตัวิเอง
มาดิ
คนจริงอ่ะคนเรา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อุ้ยนอนนอน
เฮ้ยเฮ้ยนะเฮ้ยเอาว่ะต้องเอาว่ะต้องเอาว่ะพี่
นั่นแหละ ต้องเอาอ่ะต้องเอาอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเลย ปลาปลา
เอาไปดิเอา
เราจะมีหน้าที่สอดส่องยาม
โดนโดนโดน damage โดนอยู่
ไปดิ
damage
โอ้โห
<laughs> ไม่ คือโกเลมมันตัวเบลอเธอมึงมีแค่บูมแมลงเฮ้ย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 
เอ้ยจุ๊บ อืมก้มดิก้มนอนกดนอน
หน้ากูเลย
กดนอนกดนอนทีหลัง
นอนนิ่งให้มันฆ่าเหรอ
ไม่กดนอนแล้วมันจะไม่โดนเว้ย
เอามึงหลบไง แต่เราก็มีเว้ย
อ
เอาไงอะมึงเอาไงอะกูอยู่
ี
รถรถรถกูว่าตรง
นี่เว้ย
เฮ้ย
ตำแหน่งนั้นไม่น่าดี
เอ้ย
เออแบล่ แบล่เห็นกูไหมไอ้ห่าน
กูขอให้แม่งโดนเถอะกู
ขอให้
ไอหิน
ขอให้มันโดน
มันล่วงพี่
ขอให้มันโดน
ไอหินแบล่
ขอให้มันล่วงให้มันล่วง
แบล่
นี่
เอาดิแบล่
หนึ่งที
แบล่มึงมาดิมึงมาดิมึงดิดิเอาดิโยนขึ้นมาดิโยนขึ้นมาแบล่
เฮ้ย อืม ไอ้รถระวังมึงมาแรงพวกกูนี่แหละ
แบล่ เฮ้ยปั๊บเออแบล่
เออ มันอาจจะเป็นการลุกหลงก็ได้นะรถ
แบล่
รถ
มึงมึงกูกูกลัวเสือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือจะมาแทนวะ
มัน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 เปลี่ยนตัวมันสลับตัว
ไม่ตอนนี้มัน
พี่พี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 ว่ามันผิดทาง
พี่
หลังหินหลังหินโอ้ย
ได้เฮ้ยนี่มันโหพี่
อ้าว โทษที
ด่วนเลย
โทษโทษโทษ
ทำ ทำอะไรกันไว้สองคนนั้น
โทษโทษโทษ
ปลาโดนหัวเต็มหน้าเลย
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
เอ้ย
เก้าตู่เก้า
สารคดีสัตว์โลก
เต้าเต้าตู่อะไรเหรอ
ตู่คืออะไรวะ เก้าตู่คืออะไรวะ
อะไรเต้าตู่
เอาใหม่เอาใหม่คัดคัดสรืด สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สารคดีสัตว์โลก เกี่ยวกับโกเลเฮม
โอ้โห ผ่านหัว
ว่าไอ้รถไม่ต้องโดนสักดอกหนึ่งอะ
กูจะขึ้น
คุณถามมันนี้ครับรู้สึกยังไงกับการเจอโกเลมครับผม
กูจะขึ้นแล้ว
โอ้โหมันมันกำลังมันกำลังเดินหาทางขึ้นอยู่
เรียกคุณถามมันนีคุณถามมันนี้ครับผม ไปถ่ายภาพใกล้ๆโกเลมหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ย
ตอนนี้นะคะดิฉันกำลังทำการ
กูไม่ไม่กูเป็นผู้ชม
ถ่ายภาพใกล้ๆ
มา เสือมาแล้วไอ้รถ
คุณถามมันนี้ครับผมระวังหลังคุณด้วย
ไม่ได้แดกค่ะคุณเสือ
โอ้ยกูหลบหลบ
อุ้ยโอ้โหเต็ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
หน้าเลยเกือบไปแล้วค่ะ
อุ้ยไม่น่ากระโดดเลยไม่กระโดดแล้ว
ตอนนี้พื้นเกิดอาการสั่นสะเทือนนะคะ เก้าจุดเก้า ริกเตอร์
โอ้หน้าตาน่ารัก
กูว่าหนักกว่านั้น
โอ้ยกูลื่นไหลมากเลยตอนนี้
ไม่ไหลมา
จ้าเอ๋ตัวเอง
นั่นไงควักหินเลยจ้าเอ๋
เอ้า อุ้ยโอ้ยไม่โดนตัวเองเอาไหม
เออ จะให้โดนก่อนไหมล่ะ
ใครใครสะกิดหัวโกเลมวะตัวเองเอาไหมตัวเอง
พี่เองพี่
เฮ้ยจ้า
ไม่โดน เออตัวเองเอาไหมหยิบหินแล้ว
อืม มันมีดีเลย์มันมีดีเลย์
เออ
ก็เฉย
โอ้กูว่าหินสักสักพักหนึ่งมันจะกระเด้งมาโดนกูนี่แหละ
หินนะตัวเองหยิบหินขึ้นมาเร็ว
หิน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 นะ
หยิบหินแล้วหยิบหินขึ้นมาเร็วๆต่อยอากาศร้อนแล้วเนี่ยมองหน้ามองหน้าไม่รู้จักกัน
อ้าวแล้วเสืออยู่ไหนวะ
ไปแล้ว
ตัวมันไม่ได้เล็งไม่ได้เล็งพี่แล้วพี่
ตัวเองฮัลโหลหมออุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งมาดิอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมันเล็งผิดตัวละมันเล็งผิดตัวละเดี๋ยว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 
ตัวเองฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยทำ
เขาเขาอยู่ข้างหลังตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนเหมือนเสือมันก็กลัวด้วย
อ่ะเออเขาอยู่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ
โอ้โห
อ่ะตัวเอ้งไม่โดนหรอกไม่โดน
ย
พี่เคยคิดไหมว่าหินที่มันปาไปเนี่ยมันอาจกระดอนมาโดนเรา
หรอกกูไปละ ไอ้กระดอน
ใช่
<laughs> กระเด็นหรือเปล่า
กระดอนกระดอนเอากระเด็นด้วย
กระเด็นกระดอนไง
มาตามมาไอ้น้องตามมาตามมา
กระดุกกระดิกกระดอกกระแดก
อยู่ตรงนี้ตรงนี้โอ้ย
น้องน้อง น้องน้องเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้ยโอ้ยชิงชิงมาชิง
มันมา
ตัวเองอยู่
มา
วิ่งมาวิ่งมาว่ะพี่วิ่งมาจริง
นี่อยู่นี่อยู่นี่เออมามามา
ชิงมาชิงมามาชิงมา
มันลิงมาลิงมา
อะไรอ
มามามาตัวเองเดินตามเข้ามา
ไม่วันนี้เราจะทำอะไรวะเนี่ยพี่
เฮ้ย
เออเฮ้ยเอ้ย
จะจะ เฮ้ยจะจะ
ทำอะไรรถ
อุ้ย มาตัวเอง
ทำ
โอ้ยตัวนี้เต็มหน้าเลยค่ะท่านผู้ชมครับ
โอ้
เฮ้ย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 
โอ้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 อย่าปานะอย่าปานะปากูล่วงนะ
ผมกิติจากภาคสนามผม
เอาเลยค่ะตอนนี้
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ก๊อฟเห็นหน้าอ้าว รถโดนหิน
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเอาสัตว์กูไปแล้วเรียบร้
หาละพี่พี่ชิบหาย
อย
ทำไม
พี่พี่พี่
อุ
ทำไมกู้
มัน
ย
มันกระดอน
กูวิ่งไป
อุ
หินมันกระด้อน
ยอุ
น้องๆอะทำไมพี่ต้องวิ่งไปชนกับก้อนไอ
้ย
อุนจิของโกเลม <laughs> แป๊บหนึ่งพี่เราต้องอธิบาย
เอ ออย่ามาเอ อมาแล้วไอ้กิด
โอ้
ไอ้ยาเออ
โห พี่ก๊อฟแม่งโคตรเวอร์เออ
กูไปแล้ว
อยากแตก
ใจเย็นพี่
อุ้ยอุ้ย
กำลังรถกำลังจะวิ่งไปช่วย
ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย
รอแป๊บหนึ่งนะ stamina หมด
นับภาษาอะไรกับผัวกู ไหน
โอ้ยโอ้ยเสือเสือ
พี่เดี๋ยวนี้ก้อนหินไม่แหลกเป็นเม็ดทรายแล้วเว้ยพี่ต้องดูตัวอย่างเป็นโกเลม
หนีโกแลมปะเสือ อ๋อ
เห็นปะก้อนหินเบ้อเร่อเทอรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
อืม
ความรักก็เช่นกัน
กูตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอยู่ตรงไหนกันวะพี่
ตอนนี้เนื้อกู
เก็บไฟเบอร์อยู่พี่
อุ้ยเกิดมาเจอทีเล็กเลยอะ
อยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย อ้าวพี่ก๊อฟ ขอให้โชคดีมีชัย
อุ้ยที่เล็กนี่นะ
ใช่ไหม
พี่ก๊อฟมึงมึงอยู่ไหนอะ
กูว่ากูอยู่ใกล้มึงอะทีเล็กขันตูดที่พี่อยู่ตอนเนี้ย
อุ๊ยทีเล็กมองหน้าเขาอะ
แสดงว่ามึงอยู่ข้างหน้ากู
มันอยู่คนละฝั่งแล้วแหละ
ไม่พี่ก๊อฟเราจะต้องเจอกันในอีกไม่ช้าขอเวลาคืนความสุขให้ประชาชน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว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 
ฮะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันคือความสุขให้กูแล้วเนี่ย
เยอะไป มันอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
ใครใครมาวะ
ทีเล็ก มันเดินมาตรงกู
เอาจริงเหรอ
เออ
ไม่ไม่ใช่ละ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเขาเดินไปหา อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
ไม่พี่พี่อยู่แถวไอ้โครงกระดูกใหญ่ๆเนี่ย
พี่อ้อมแล้วพี่อ้อมแล้วทีเล็กสีดำปะ
โครงกระ
รถ
เขาอยู่ตรงโครงกระดูกซีกๆอ่ะที่มันเป็นเหมือนซี่โครงเออ
เออ ใช่ใช่อยู่แถวกระดูกซี่โครงอ่ะ
เออเกิดใกล้ๆกันไง เราเลือกที่เกิดใกล้ๆเคียงกันแต่ว่า
เนี่ยตอนเนี้ยอยู่
เฮ้ยหิวน้ำว่ะ
ตอนเนี้ยอยู่ข้างในนะตอนนี้อยู่ข้างในซี่โครง
เราเราเราเลือกสถานบ้านแบบว่า
สถานบ้าน
สถานบ้าน
สถานที่
ไม่ใช่สถานบ้านดิเออสถานที่กับเหตุการณ์ข้างๆบ้านอ่ะเขาเรียกอะไรนะ วิวทิวทัศน์ข้างๆบ้าน
สภาพแวดล้อมข้างบ้าน
เออสภาพแวดล้อมอ่ะเออ
เออ สภาพแวดล้อมข้างบ้านเลือกไว้ให้มันใกล้ๆริมแม่น้ำนะคะ
แม่น้ำอืม
อ่า
เพื่อจะได้แบบว่าเพาะปลูกอะไรขึ้นนะฮะ
อ๋อกูเจอบ้านละ กูเจอบ้านละ กูมองหาบ้านตั้งนาน
ไม่ไม่คือบางทีเราหิวน้ำไงเราจะได้วิ่งมากินทันอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะจำได้ง่ายขึ้นนะสำหรับใครที่เล่นก็คงจะรู้ดี โอเคตอนนี้เขาอยู่สุดสายแม่น้ำอ่ะ
โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ย
หน้าบ้านอ่ะ
เออตอนนี้กำลังไปทำหน้าบ้านแล้วเนี่ย
เนี่ยอยู่สุดสายแม่น้ำหน้าบ้าน
คือตอนเนี้ย
ไอ้ห่า
ตอนเนี้ยกูหาหาบ้านตัวเองไม่เจอ
แต่ไม่นานหน้าบ้านฝั่งไหนของเองวะ
อ๋อน่าจะไปทางนู้น
โอเคค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอเดินเดินหากันก่อน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาละค่ะตอนนี้เราพบพลังงานบางอย่าง
มึงมึงเอากูออกไ
พี่
โอ้โ
ป
พี่คิด
ห นี่ครับไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ตัวแสดงแทนเลยไม่มีอะไรรองอยู่นะฮะนี่คือมายากล
มึงขึ้นไปได้ไงอ่ะ ไม่มีจีสติงนะคะเนี่ยโอ้โห
นี่ครับผมเป็นลูกหลานของแจ็คกี้ชานชื่อแจ็คกี้ฉวน
จะกี่ชุด
ไม่มีจีสติงรองรับนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จีสติงสลิง
มาถึงก็จีสติงเลย
ทะลุด้วยค่ะวิ่งทะลุค่ะโอ้โห
โอ้โห
กูมีคนกูมีตัวตนอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยมีมึงเป็นคนไหมเนี่ย
อ๋อได้แล้วกูไฟไหม้เดี๋ยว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 แป๊บนึงโอ้โห
ไปไหนอะ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟมึงดูความรีบของมันเว้ยนี่ตะกี้มันโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โหโอ้ยไฟไหม้แม่งปิดประตูให้กูด้วยแล้วแม่งก็ไป
โอ้ โคตรมีมารยาท
เขาเรียกเป็นคนมีระเบียบเว้ย
โคตรมีมารยาท
โอเคค่ะก็เนื่องจากที่ว่าทุกอย่างที่เรามีหายหมดแล้วเราคงต้องต้องเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไม่เหลืออะไรเลย
ไอ้เหี้ยเออ
เพราะมึง
อ้าวอ้าว พี่พี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวมันจมน้ำเดี๋ยวมันจมน้ำพาก่อน
เอาอีกแล้วกูกูไม่เอาจีสติงแล้วนะพี่ไม่ใช้สลิงด้วย
มีสลิงด้วย
ไหนไหนทำให้เขาเอาเอาเอ้ย
เอาเอา ไปนอนทำไมใต้ถุนน่ะรถ
อ้าวทำไมรถด้านถุนเลย
บ้านก็มี
อ้าวแล้วลอยกลางได้ผมด้วยแล้ว
มึงมึงลากกูขึ้นไปหน่อยเออ
เออ
ทำทำแบบเมื่อกี้ดิ
ทำแบบเมื่อกี้พี่ทำแบบเมื่อกี้
ฮะ
เออ เอา
เฮ้ย
เหมือนเหมือนนอนเปรย์อ่ะ
โอ้โห
โอ้นอนโอ้นอนนะนอนนอนนอน
เพื่อ
โอ้นอนนะนอนนอนนอนอ่ะ
เฮ้ย โหทำไมพวกมึงมันเหลือเหลือเชื่อเกินโอ้โหขี้เลย
เออ
เหม็นนะเนี่ย
รถรถรถเห็นหิวเห็นหิวใช่ไหมเดี๋ยวจัดการให้
ไม่ไม่อย่าอย่าให้กินเบอร์รี่ดำเลยจริงๆแล้ว
ไม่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 เอาเอาช็อกโกแลตเนี่ยที่ได้จาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเอาช็อกโกแลตให้ไป
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแดกขี้ตัวเองปะเนี่ย
อันนี้อันนี้เอาไหมแคลเซียมสูงสูง
ไหนพี่อันไหนไหนไหนพี่อันไหน
โอ้โห
เมทัล
แม่งเอ้ย
อ๋อไม่ชอบเออช่วยช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหิวน้ำหนักมากอ่ะโอ้ย
อยู่น้ำหนักก็ต้องเบอร์รี่ดำ
เดี๋ยวเอาเบอร์รี่สีแดงอ่ะเบอร์รี่สีแดงเบอร์รี่สีแดง
กินกินโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ต้องตื่นแล้วงานเนี้ย
เบอร์รี่สีแดง อ่ะเบอร์รี่สีเหลืองอ่ะเบอร์รี่สีเหลืองอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือให้กินอะไรอ่ะมึงดูเลือดกูนิด
เอ้ยก็พี่ให้เบอร์รี่สีแดงไงเออ
โอ้ตายแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ให้น้องๆดูเป็นตัวอย่างนะคะใครที่เล่น
อ้าวจะ จะตายแล้วรถ โอ้โหเลือดรถท่วมเลย
กูตาย